ครับ มาลองดูคลองตลอดแถวนี้นะฮะ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ มีแต่ช่อนป๊อกนะ ไล่กัดนะ อันนี้ข้างทางเลยนะฮะ หมาย ก็อาจจะมีคนมาตกบ่อยนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ ลองฝั่งนี้ดูนะครับ เป็นยังไง ที่จริงปลามันอยู่ตามคันนานะครับ ก็มาเลาะตีดูนะครับ เผื่อมันมีตัวแถวๆติดถนนนะฮะ กัดแล้วฮะ กัดไม่โดน <laughs> ไม่กล้าส่งนานนะฮะ เพราะว่าอุปสรรคมันเยอะนะครับ มีตัวกัดอยู่นะครับ แต่มันตัวไม่โตนะฮะ กัดแล้วฮะ โดนครับ <laughs> ตัวน้อยครับ <laughs> โดน <laughs> นี่ฮะ ปลาค่อน้อย <laughs> นี่ครับผม นี่ฮะ หนอนยางชงนะครับ ไซส์ขนาดนี้กัดดีมากเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ หนอนยางชงสลาตันครับผม นี่ฮะ ผลงานสุดยอดครับผม โอเค ดูต่อครับ นี่ฮะ เหมือนมีตัวนะครับ พยายามตีเลาะๆริมใกล้ๆกับนาข้าวนะครับ เผื่อมันซุ่มอยู่แถวกอข้าวนะครับ นี่ฮะ พยายามตีเลาะๆแบบนี้นะครับ กัดแล้วฮะ แต้มสองครับผม มา อุ้ย หลุดครับ โอ้โห เบ็ดโผล่ไม่โผล่ครับ นี่ครับ แต่ว่ากัดดีนะฮะ ดูใหม่นะฮะ เมื่อกี้น่าจะเปิดเบรกอ่อนเกินไปนะครับ ลองดูใหม่นะฮะ เป็นคัน UL นะครับ เหตุผลที่ผมรีบวัดนะฮะ เพราะว่าหนึ่งคัน UL สอง พอมันกัดแล้วมันจะมุดลงล่างนะครับ อุปสรรคมันเยอะนะครับ สาหร่ายเต็มเลยนะฮะ นี่ฮะ บด มันกัดแล้วมันวิ่งย้อนเลยนะครับ โอ้ย หางขาดเลยฮะ นี่ครับ หางขาดเลยครับผม ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับ มีตัวครับ มีตัว มีตัว มีตัวครับ น่าจะเป็นปลาช่อนป๊อกนะฮะ โดนฮะ นี่ฮะ ปลาช่อนป๊อกครับผม นี่ครับ ดูสิครับ ตัวไม่ใหญ่นะฮะ แต่ว่ากัดแล้วเต็มปากเลยนะครับ ดูสิครับ เหยื่อยางชงครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม สุดยอดครับผม แต้มที่ 2 แล้วนะฮะ โอเคครับ สรุปผลงานวันนี้นะฮะ ได้ปลาช่อนไปสองตัวนะครับ นี่ฮะ หนอนยางชงนะฮะ หนอนยางชงสลาตันนะครับ กับตัวเบ็ด 1O นะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คัน UL นะครับ 3-8 นะครับ รอกไดว่าเรียบร้อย LT เบอร์ 1000 นะฮะ สายฟรี 0.8 นะครับ ส่งเหยื่อได้ไกลมากนะครับ วันนี้ได้มาสองตัวแต่ไม่ได้เอากลับบ้านนะฮะ ก็ปล่อยมันไปนะครับ เพราะมันตัวเล็กนะครับ คนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ